สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเข้าสู่โหมดการตั้งค่านะครับ ในการตั้งเป็นรหัส master นะครับ การเข้าการตั้งค่าต่างๆนะครับ จะต้องผ่านขั้นตอนนี้อันดับแรกเลยนะครับ วิธีการเข้าโหมดการตั้งค่านะครับสำหรับรุ่น Alpha นะครับ ให้เราใช้มือเราสัมผัสที่หน้าจอแบบนี้ กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครับ Enter the master pin code อ่าใส่ master ลงไปนะครับ ตอนนี้ master จากโรงงาน ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครับ เครื่องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เขาจะอธิบายต่างๆ เราก็ฟังคำสั่งได้เลย เปลี่ยนรหัส master กด หนึ่ง ใส่ตัวเลขนะครับ หกถึงสิบสอง ตัวเลข พยายามใส่เลขยากๆหน่อยนะครับ อย่าใส่เลขง่าย เพราะเครื่องมันจะไม่อนุมัติ อ่ะ ผมจะยกตัวอย่างขึ้นมา ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ถ้าผ่านนะครับ เครื่องจะบอกให้เรายืนยันอีกครั้งหนึ่ง เราก็ยืนยันรหัสของเราไปเลย จบด้วยตามด้วยสี่เหลี่ยมครับ เรียบร้อยครับ รหัส master จะถูกเปลี่ยนทันทีนะครับ ครับ ต่อไปนี้เป็นวิธีการตั้งรหัส User นะครับ ในกรณีที่เราต้องการใช้รหัสเพิ่มมากกว่า หนึ่ง ชุดนะครับ วิธีการเข้าโหมดการตั้งค่านะครับ ให้เราใช้มือเราสัมผัสที่หน้าจอเหมือนเดิม กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครับ เครื่องให้ใส่รหัส Master ก่อน เราก็ใส่รหัส Master ที่เราตั้งไว้นะครับ เข้าโหมดการตั้งค่านะครับ User Setting กด สอง ตั้งรหัสสำรองหรือรหัส User นะครับ กด หนึ่ง เครื่องจะสรุปให้นะครับว่าสถานะของเครื่องตอนนี้ไม่มีการตั้งรหัสมันจะขึ้นว่า ศูนย์ ศูนย์ อ่ะ เราก็เริ่มใส่ของเราได้เลยนะครับ ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม เครื่องจะให้ยืนยันนะครับ ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม เครื่องก็จะสรุปให้นะครับว่าตอนนี้มีแล้วหนึ่งรหัสนะครับ อ่ะ ออกจากระบบนะครับ ก็ดอกจันเบิ้ลไปเลย จนก็พูดว่า exit master mode ก็จะปิดระบบนะครับ ครับผมต่อไปนี้เป็นวิธีการตั้งลายนิ้วมือของรุ่น Alpha นะครับ การเข้าโหมดการตั้งค่าก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้มือลูบหน้าจอหนึ่งครั้ง กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ใส่รหัส master นะครับ รหัส master ของลูกค้านะครับ ที่ลูกค้าตั้งไว้ เครื่องก็จะอธิบายการตั้งค่า User Setting กด สอง Fingerprint ลายนิ้วมือกด สาม เครื่องก็จะสรุปให้นะครับ ว่าตอนนี้สถานะ ศูนย์ ศูนย์ อยู่ แล้วก็เอาลายนิ้วมือของเรานะครับ วางลงไปตรงช่องนี้ได้เลย พอดังตึ้งเรายกขึ้น
And place finger on reader again. Remove your finger from the reader and remove your finger from the reader and place. Please move your finger left slightly.
อ่าฟังคำสั่งไปเรื่อยๆนะครับ
Right slightly. Remove your finger from the reader and please move your finger up slightly. Enrollment successful. User number zero
อ่า เรียบร้อย
Place your
มาแล้วหนึ่งลายนิ้วมือ
to return to the previous
ในขั้นตอนนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มลายนิ้วมือต่อเนื่องได้เลยนะครับ
Remove your finger from the reader and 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 please move your finger down slightly. Remove your finger from the reader and please move your finger left slightly. Enrollment successful. User number zero two. Place your finger on the reader to return to the previous menu.
เรียบร้อยครับ
Press
เราก็สามารถปิดระบบได้เลย
To, to exit master mode.
ขั้นตอนต่อไปนี้เป็นวิธีการตั้งคีย์การ์ดนะครับ การ add คีย์การ์ดพวกนี้เข้าไปในเครื่องนี้นะครับ วิธีการทำนะครับ เข้าสู่โหมดการตั้งค่าก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้มือเราสัมผัสที่หน้าจอ เพื่อเปิดฟังก์ชันก่อน กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครับ
Enter the master pin code.
Enter the master pin code อ่าใส่ master ของลูกค้าหรือที่ตั้งไว้นะครับ ตามด้วยสี่เหลี่ยม
Master mode. To change the master pin code, press one. For user settings,
เราจะเข้าไปที่คำว่า user setting นะครับ เลขสอง
To set up a user pin code, press one. To set up a one-time pin code, press two. To set up a fingerprint, press three. To set up an access card,
อ่า ของเราเป็น access card ก็จะเป็นเลขสี่นะครับ
User number
เครื่องก็จะสรุปให้นะครับ
Swipe your access card.
ตอนนี้มีศูนย์ ศูนย์แล้ว เครื่องไม่มีการบันทึกไว้ เราก็แค่เอาการ์ดของเรานะครับ แตะลงไปตรงรูปตรงนี้
Enrollment successful. User
แล้วเครื่องก็จะบอกครับ
one.
มาแล้วหนึ่งนะครับ
Access card to
อันที่สอง
previous menu. Enrollment successful. User number zero two.
มาแล้วสองครับ
Access card to return
เสร็จจากการสแกนการ์ดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดดอกจันรัวๆไปเลย
To, to exit master mode.
เครื่องก็จะปิดระบบครับ